นี้ครบรอบ 69 ปีพอดีเลยนะคะคุณลูกค้าขา นะค่อนข้างจะอายุเยอะ ที่ท่านเห็นฟิลเลอร์ล้วนๆค่ะอะไร ได้คุณลูกค้าขา รับเงินไปก่อนเลยนะลูก เอาได้นะคะ คุณลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าประจำนะคะมามอบเค้กงานวันเกิดนะคะให้กับคุณวิทย์นะคะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งนะเด็กๆพร้อมหรือยังลูกเด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมนะเด็กๆพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังอ้าว Happy birthday พร้อมกันนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุณนะคะขอบคุณครับสำหรับเค้กนะคะคุณวิทย์หนึ่งช็อตค่ะด้านนี้ค่ะพร้อมกับเงินรางวัลนะคะคุณวิทย์หนึ่งช็อตนะคะ คุณวิทย์หนึ่งเอ้ยยี่จ้อยมีเจเอาลูก